สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตี๋ หนุ่มตี๋จากแดนมังกร นี่เป็น SANY SY215C นะครับ รุ่น 9 นะ รุ่น 9 รุ่น 9 ก่อนที่จะเป็นรุ่น 10 โอ้ แต่งสโลปไม่ธรรมดาครับ ฝีมือ รุ่น 9 นี่ใช้เครื่อง 6 สูบนะครับ 6D34 พี่น้อง มิตซูบิชิ 6 สูบ เทอร์โบ Direct Injection พลังม้าประมาณ 148 นะ K3V นะครับ โอ้ ช่วงล่างนี่ไม่ได้เจอนานนะ รุ่น 9 เนี่ย โอ้ โรลเลอร์ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 โอ้ โรลเลอร์ 8 ตัวนะ ชั่วโมงบินน่าจะสูงนะครับ นี่เป็นเครื่องไดเรก ก็ยังทำงานได้ครับปกติ ฟันอาจจะหลุดบ้างเป็นธรรมดา ฟันอาจจะหมดบ้างนะครับ แต่งสโลป <laughs> ตัดมุมว่าจะเอายังไง ไปเก็บงานนะครับ เก็บงานสโลป ดูฝีมือ นี่ครับฝีมือ แน่ ไม่ธรรมดาครับ K3V มิตซูบิชิ 6D34 <laughs> ตัวเดินนี่คายาบ้าครับ ไบเทค 80 เซน โรลเลอร์ 8 นะครับ การ์ดข้างละตัว ปุงกีก็ 0.93 นี่เป็นรุ่น 9 ที่ใช้กัน รุ่น 8 ก็มีครับ รุ่น 8 เดี๋ยวจะพาไปชมกัน รุ่น 8 นี่ชั่วโมงบินประมาณ 25,000 ครับ ยังโอเค รุ่น 9 ใช้เครื่องไดเรกครับ พอรุ่น 10 ก็ใช้เครื่อง Common Rail นะครับ อ๋อ คนขับมัวแต่ดื่มน้ำอยู่ ลุยเลยทิศ ลุยเลย ผลิตที่แดนแผ่นดินใหญ่นะครับ ว่า Made in China 100% เครื่องยนต์ก็ Japan ครับ อ๋อ เดี๋ยวแกแต่งสโลปครับ ให้ได้ระดับอีก อ่ะ นี่ครับ ตรงนี้แต่งมาแล้วนะ ตรงนี้ นี่ครับ ดูฝีมือเขาหน่อย ไล่มาครับ ไล่มุมมา แล้วก็ดึงไปนู่นครับ ดึงยาว สงสัยจะไม่ได้ครับนะ ไม่ได้ ไม่ มันแต่งให้สวย มันเบี้ยว ลูบให้มันได้องศาครับ ปูมาไม่มีปะอะ แต่ปุ้งกีหลวมหน่อย ธรรมดา นี่รถรุ่น 9 น่าจะหลายปีครับ น่าจะหลายปี แต่งสโลปต้องใช้ฝีมือครับ ไม่ฝีมือนี่ไม่ได้ครับ คนขับต้องฝีมือ ให้ดูรุ่น 9 แล้วฟังเสียงเครื่องครับ เครื่องยังไม่มีควันนะ สวดทรงโอเคแล้วครับ ยังจัดจ้านอยู่ ฝั่งนู้นก็เป็นรุ่น 10 ครับ รุ่น 10 204 204 อยู่นู่น อยู่ฝั่งนู้นครับพี่น้อง เอาแต่งไป แต่งให้สวยนะ ต้องใจร่มๆครับ ใจเย็น ใจเย็นตึ๊บแหละ คนขับต้องใจเย็นครับ ไม่งั้นนี่ไม่สวยครับ ไม่สวย โอ้ ลึกเหมือนกันครับ ดูรุ่น 9 แล้วก็ทรงเขาจะเป็นเหลี่ยมๆนะ ครับ แต่ว่าเครื่องยนต์นั้นยอมรับว่าไดเรก 6D 31 34 นี่ทนนะพี่น้อง นี่เป็น 34 ก็บล็อกเดียวกับ Mark 6 นะครับ โกเบ Mark 6 ก็ใช้ 34 นะครับ 31 ก็เป็น Mark 2 Mark 3 เนาะ ปัจจุบันยัง 6D 34 น่าจะมีฮิโรแม็กเอามาใช้ด้วยนะครับ แล้วก็ยุคแรกๆ รุ่น 8 รุ่น 8 รุ่น 9 ยังเราใช้มิตซูครับ สำหรับ SANY ก็ยังโอเคครับ ยังทำงานได้สบาย อาจจะมีปัญหาเรื่องบูชสลักแค่นั้นเอง <laughs> อย่างอื่นก็ยังไหวครับ ก็เอามาให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ว่า SANY นั้นยังมีความแข็งแกร่งอยู่ ปัจจุบันก็มีให้เลือกเยอะนะครับ ทั้ง 135 140 205 ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ 204 215C Super ACE นะครับ ให้พี่น้องได้เลือกได้ใช้งานกัน ค่าตัวก็ไม่แรงพี่น้อง 135 ก็ 2 ล้านกลางๆนะครับ 249 ถ้ารุ่นใหม่ 140 นี่ 4JJ K7V Nabisco นี่ 2.74 ครับ ถือว่าไม่ ค่าตัวไม่แรงนะครับ 200C ก็ 3.9 ล้าน โอ้ อาจจะดังหน่อยครับ ดังหน่อย ตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยยังไม่ได้ทำบุ้งกี๋ อย่างนี้ต้องเรียกช่างกล้องหน่อย ช่างกล้องก็เอารูละ 2,000 มั้ง ทั้งหมดนี่มี 8 รูนะ <laughs> 8 รูก็หมื่นกว่าครับนะ มาดูผลงานครับ ผลงาน แต่งไปนู่นแหละ โอ้ ก็ขุดไปแต่งก็แต่งไป ใบแท็กยังเปรี้ยครับ ยังกว้างอยู่ สนใจ SANY สอบถามได้ครับ ในช่วงล่างนี่ตัวเดินขายยาบ้า อ่ะ ดูบั้นท้าย คันนี้น่าจะถูกใช้งานเยอะ ไม่มี โอ้ ไม่มีลายไปปิ้ง อ่ะ จอดก่อน ออกแกแต่งครับ คนขับต้องฝีมือ ไม่งั้นก็แต่งสโลปยากครับ อันนี้แค่ไล่ดูครับ มาไล่ดูว่า เดี๋ยวแกจะมาลูบนะ เดี๋ยวดูแกลูบครับ แกจะลูบกดเพื่อให้แน่น ไม่ให้พังทลาย โอ้ เดินยังนิ่มอยู่นะ สนใจปัจจุบันดูแลโดยแม็ก SANY ครับ หรือว่าจะสอบถามชาติ เจริญทรัพย์ก็ได้ครับ นี่เป็นรุ่น 9 นะ ปัจจุบันรุ่น 10 ชั่วโมงบินน่าจะสูงอยู่ คันนี้ SY 2154 อ่ะ ไปไหนเอ่ย โอ้ สงสัยจะ โอ้ ไปเคลียร์ริ่งข้างบนครับ โอ้ ตัวเดินใหญ่ ก็นี่คือความแข็งแกร่งของ SANY ครับ รุ่น 9 ปัจจุบันรุ่น 10 แล้ว ขนาดรุ่น 9 รุ่น 8 มีครับ รุ่น 8 รุ่น 8 เดี๋ยวพาไปชมกัน อ่ะ ต้องช่วยดึงหน่อย <laughs> นี่ K3V ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ